เอาล่ะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้เรา เพิ่งดู divine z จบไปนะครับ เราก็ขอตามกระแสซะหน่อยนะ จริงๆไม่เคยคิดจะหยิบมันเล่นเลยนะ PT06 Deck Elemental Hero นะฮะ คนละเกมไม่ใช่ ก็ Deck B Hero Galactic นะครับ Galactic B Hero ใช่ไหม Galactic B Hero โอเค Deck ติดชื่อ Hero อะ หลังจากดูภาค divine Z ไป ผมก็ดูเล่นมันงงๆอยู่นะ ก็ วันนี้ก็เลยจะมาจัดสดเล่นปุ๊บ จัดปุ๊บ เล่นปั๊บ <coughs> เรามาดูกันเลยนะครับว่า ผมใส่อะไรมาบ้างนะ เท่าที่ความเข้าใจของผม ไปได้ครับ ลูกน้อย <laughs> ลูกเริ่มก็2จั่วนะครับ แล้วก็ Architect Puzzle นะฮะ เมื่อการเป็นเข้าสู่ช่อง Vanguard นะครับ search base card จากใน deck เอาขึ้นมือนะฮะ แล้วก็ช่อง rear guard พลังโจมตีเพิ่ม 5,000 นะครับ ถ้า boost B Hero นะ แล้วก็เกรด2 Warret Closten แล้วกัน Vanguard ช่อง Vanguard นะครับ scout card B Hero จากบนมือนะครับ เข้า base order ของเรา แล้วก็ draw การ์ด1ใบ แล้วก็เกรด3 Unite Dianos การนี้ก็ ออฟฟอนโรนะฮะ เพิ่ม 5,000 นะฮะ ที่ติดชื่อ B Hero โคตรโหด ผมคิดอยู่ว่าผมจะใส่ไอ้นี่ดีไหม Combine Launcher ดีไหม ก็ เอาแค่นี้แหละ ขี้เกียจจัดละ เมื่อการไม่ได้โจมตีนะครับ เทค2นะ ถ้า Order Zone ของคุณมี base อยู่ก็ Counter Blast 1 ก็พลังโจมตีเพิ่ม 15,000 นะฮะ ถ้า Order Zone มี 3 ใบนะฮะ ก็ อ๋อ ถ้ามี base 3 ใบก็ Critical เพิ่มอีก 1 นะครับ แล้วก็เกรด2 Lampard Apida Elemental Hero นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูก scout soul charge 1 จากช่อง G Zone นะครับ ถ้า Order Zone ของคุณมี base shield เพิ่ม 10,000 นะ ต้อง Vanguard ต้องติด B Hero ด้วยนะ แล้วก็ใส่มา 4 นะ แล้วก็ตัวนี้ Flatten Surface นะ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับ Counter Blast 1 retire แถวหน้า 1 ใบ ในแถวเดียวกับการ์ดใบนี้ตรงข้ามกัน แล้วก็ใน turn ถ้ามี Order Zone มี base พลังโจมตีเพิ่ม 5,000 นะ บวกกับโห Persona Ride แทบแบบ ใส่มา 4 นะครับ แล้วก็นี่ Aegis ของเรานะครับ Aegis Galactic Base เมื่อมี 3 เทคนะ เพราะจำไม่ผิดก็เมื่อการไม่ได้เข้าสู่ช่อง Order Zone นะครับ ค้นหา 7 ใบ เปิด top มา7ใบ แล้วก็ค้นหา B Hero ของเรา3ใบนะครับ ใบหนึ่งเอาขึ้นมือใบหนึ่งอีก2ใบที่เหลือก็สามารถ scout ได้นะฮะ scout ก็คือเอาไปเก็บไว้ในฐานทัพลับเนี่ยแหละ Order Zone นะครับ ใช้ใน turn ตัวเองนะ ก็ rest การ์ดใบนี้นะครับ ในช่อง Order Zone แล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือ1ใบเลือก การ์ดที่ถูก scout อยู่ call สู่ช่อง rear guard ได้นะครับ โอเค แล้วก็เทคที่3 <coughs> ใช้ใน turn ศัตรูนะฮะ เมื่อ unit ของเราโดนโจมตีนะครับ soul blast แล้วก็ rest การ์ดใบนี้ เลือก การ์ดที่ถูก scout อยู่เอามา call สู่ช่อง G Guardian ได้ก็ใช้กับการ์ดใบนี้นะ มันจะ โหดมาก แล้วก็ใส่มา4นะครับ base ของเรา แล้วก็การ์ดใบนี้ Galactic Bolt Slot นะฮะ Hero เมื่อการ์ดใบนี้ถูกเทคแรกนะครับ บอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากผลของ base card นะครับ Counter Blast call มันอะ call ตัวนี้สู่ช่อง rear guard ได้ แล้วก็เลือก B Hero จากใน drop นะครับ scout เข้า base ถือว่าเป็นตัวเก็บการ์ด base ที่ดีนะ แล้วก็เทคที่2นะครับ ใน turn ถ้ามี Order Zone มี2ที่เป็น base นะครับ พลังโจมตีเพิ่ม 10,000 ถือว่า ไม่ Persona Ride ก็โหดได้นะ แล้วก็โบบามายนะครับ ผมใส่มา 3 เอามากันแบบว่าใช้บาร์เปลืองนะ นี่ แล้วก็ Direct for Real for Real อยู่ช่อง Back Row Center นะครับ เทคบอกว่าเมื่อจบการโจมตีที่ Vanguard เราโจมตีนะครับ เราไม่ต้อง boost ตัวนี้นะ ก็ ถ้า Vanguard ที่มีชื่อ B Hero โจมตีนะครับ เกรด3 Vanguard B Hero โอเค Soul Blast แล้วก็ rest การ์ดใบนี้นะฮะ แล้วก็สลับที่ B Hero ของเรา 2 ตัว เลือกไว้ตรงไหนก็ได้ โคตรโหด ก็เท่ากับว่า turn นั้นก็จะมีตี 4 wave นะครับ ก็ใบนี้Planet War Dragon นะครับ เป็น PG นะฮะ แล้วก็ใส่เป็น Blitz Order 1 แล้วก็Over ใส่ 1 นะครับ แล้วก็ Critical ใส่ 4 Front 3 Draw 4 นะฮะ
どのパイトにするんだ？
ก็ deck นี้ขออธิบายก่อนว่ามันจะเล่นกับการ์ด Order นะฮะ Aegis ก็ ถ้า turn ที่เรา ride เป็นเกรด1นะครับ เราก็จะได้ตัวอันนี้มาใช่ไหม แล้ว turn 2 เทคนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะ เพราะเราต้องแปะออเดอร์ก่อน แล้วก็ scout scout แล้วก็เทคนี้ก็บอกว่า scout เพิ่มอีก1กลายเป็นเท่าไหร่3เนาะ โอเค deck นี้ก็น่าจะประมาณแบบว่าเรียกพวกจากใน ออเดอร์มา call มาตีสู้ แล้วก็ call มาสู่ช่อง G Guardian สลับ ไปมาก็เนี่ยตัวเนี้ย ก็จะสำคัญหน่อย4ใบนี้ โอเคเรามาเริ่มกันดีกว่า
どのパイトにするんだ？
ไม่รู้ว่า มันจะ work หรือเปล่า work
ファイトだ。
Vanguard で勝負しましょう。
เฮ้ย คุณแดนเจอร์เอก โอ้เล่นยังไงวะเนี่ยทำไมตกขนาดนั้น โอเค ผมเคยบอกว่าเขาเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกันนะ ก็ใช้ได้เลยทีเดียว
スタンドアップ、Vanguard。俺のターン、ドロー。
อะไรอ่ะ อ๋อ ยังเล่นเหมือนเดิม โอเค เราทิ้งเป็นการ์ดใบนี้เลยนะครับ
ライド。
ปึ๊บ ride เทคครับ
スキル発動。
เห็นไหม ride ปุ๊บ search ปั๊บ หาเอจิสจากในกองนะครับ ขึ้นมือ จบ turn
ターンエンド。
私のターンですね。ドロー。ライド。
deck wing เหรอ
スキル発動。
น่าจะใช่นะ ติด wing เอ้ย powerful
スキルを発動するわ。
อะไรครับเนี่ย
Vanguard にアタック。
ノーガード。
ドライブチェックね。
เอ๊ะ เมื่อกี้เราน่าจะทิ้งเป็นตัวนี้ไป
ダメージチェック。
โอเค ค่าเท่ากัน ไม่เป็นไรครับ
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
turn เขาแล้ว เราทิ้งเป็นเกรด เก็บการ์ดไว้กะก็ดีนะ
ライド。
ปีโมโห เทคไม่มีครับ
セットオーダー。
ใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีการ์ดใบนี้
スキル発動。
สกิลครับ สเกล เปิดการ์ด3ใบ หนึ่ง สอง หนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เอา1ใบขึ้นมือนะครับ เราจะเอาเป็น ใบนี้ขึ้นมือ ปึ๊บ เยอะไปแล้วนะเนี่ย สเกล2ใบเลย หลังจากนั้น
スキル発動。
ผลจากการสเกลครับ draw ไม่สิ โซชาร์จ แล้วก็คอการ์ดใบนี้มาเลย สู้ สู้มัน จ้ะ ค้างเหรอ
楽しいファイトだったよ。よし。
What the fuck?
どのファイトにするんだ？どのファイトにする んだ？
What the fuck?
どのデッキを使うんだ？どのファイトにするんだ？
นี่มันอะไรครับเนี่ย ผมอยากรู้ว่านี่มันอะไรครับเนี่ย โอ้ชนะแบบเมื่อกี้แบบ เน็ตเขาหลุดนะ อ๋อเพิ่มมา10เห็นเล่นแล้วเท่ดิไปจัดมาบ้างเลย
ファイトだ。
คุณฟอร์ฟอร์เอ๊ะคนนี้ไม่เคยเจอฮะ โอเค จะเริ่มคนแรกนะครับ เก็บกับโหเหี้ยอะไรวะเนี่ยอื้อหือ
スタンドアップ Vanguard。
โอ้โอเวอร์ลอด
俺のターン、ドロー。
แน่นอน หรือไม่ก็
ライド。
แกนดิว่า
スキル発動。
ใช่ครับ search โอเค บนมือเราก็จะมี2ใบแล้วนะครับ หลังจากนั้นจบ turn ฮะ ไม่มีอะไร
ターンエンド。
スタンドドロー。ライド。
โอ้โอเวอร์ลอดฮะ
スキル発動しちゃおう。
ดูทรงถ้าเขาทิ้งแบบนี้น่าจะเป็น The End แล้วนะ
ヴァンガードにアタック。
ลายๆครับ โอเค ไม่ป้องกันฮะ
ノーガード。
ปล่อยไปเลย
ドライブチェック。
ถ้าเราใส่เกียร์2ได้ช่วยแบบ
ダメージチェック。
แปะเบส
ドロートリガー。
โว้วดวงดีว่ะ
パワープラス。
โว้วโว้วโว้ว
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。
ออฟฟิศเลจิส
ライド。
ทิ้งโบบามาฮะใช่ครับ
セットオーダー。
เอาละลุย
スキル発動。
search หนึ่งสองสามเอาสเกลเอาการ์ดใบนี้ขึ้นมือนะฮะเกียร์สองจึ๊บหลังจากนั้นสเกลเทคการ์ดใบนี้ครับสเกล
スキル発動。
แล้วก็ draw การ์ด
スキル発動。
โซชาโตเฮียอะไรครับเนี่ยเราคอเป็นใบนี้เลยดีไหมเด้อเรายังไม่มีตัวสเกลเข้านะเราก็โจมตีไปก่อนเลย
Vanguard にアタック。
ノーガード。
ドライブチェック。
โอเค เราน่าจะทิ้งไปสักหนึ่งใบนะ
ダメージチェック。よし、ヒールトリガー。パワープラス。
ターンエンド。
スタンド
แต่หน้าผมจะคอมรัวๆแล้วนะ
ドロー。ライド。スキル発動しちゃおう。
ไล่โตเธอหน้าทิ้งเอจิสไปด้วยก็ดี
Vanguard にアタック。
ง่ายจัง ไม่การฮะ
ノーガード。
ドライブチェック。
やってくれる。ダメージチェック。
โอเค ดีนะเรามีอีกหนึ่งใบ
ターンエンド。
เราใส่มา3นะ ออกมา1แล้ว
俺のターン、ドロー。
เข้า turn draw skill ครับ เราทิ้งเป็นใบนี้
ライド。
เทคครับ ไม่มีนะ
セットオーダー。
สเกล แปะเบสครับ
スキル発動。
เลือก3ใบ จะเจอไหม ค่อนข้างออกมาเยอะนะ 1 2 3 เอา โอ้ โอเค เราจะเอา Persona Right ขึ้นมือ1นะครับ ชึบ หลังจากนั้น Text Scout
スキル発動。
เฮ้โอะ เออ เราทิ้งเป็นใบนี้
スキル発動。
แล้วเราก็ใช้ Counter Blast Call ลงมานะฮะ ปึ๊บ เราเลือกการ์ดมา call เอาใบนี้แล้วกัน
スペリオルコール。
นี่มีเบสอยู่ เทคครับ Counter Blast 1
スキル発動。スペリオルコール。
นี่ โห โคตรโหด เทคไม่ใช้นะครับ เราก็ใส่เป็นใบนี้
コール。
สอลงมา หลังจากนั้น โจมตีไปเลยครับ ฟึบ Vanguard โจมตี
Vanguard にアタック。
เราติด front นะ เราก็ให้ Vanguard โจมตีไปก่อน
ノーガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。
เชื่อแล้ว
ダメージチェック。フロントトリガー。
Yeah
パ ワ ープラス。
yeah level up.
Vanguard にアタック。
ノーガード。ダメージチェック。
โอเค 25,000 ครับ โจมตี การ์ดด้วยฮิว
Vanguard にアタック。
ノーガード。ダメージチェック。よし、ヒールトリガー。
โอ้ ดวงพี่ดีจังเลยล่ะ
パワープラス。
ターンエンド。
กินข้าวยัง
โอ้ยยังเลยครับ
私のターン、ドロー。
เช้าก็ยังเหรอ
ยังเลย
ไม่กิน
เดี๋ยวค่อยออกไปกินก็ได้ ไม่เป็นไร
อืม อะไร
ライド。
ไข่เจียวป่ะ หรือเอา
スキル発動しちゃおう。
อะไร ดีเอ็น
スペリオルコール。
เนฮาเลม เนฮาเลมตีไม่เข้านะ แต่ใช้เทคก็ตีเข้าอยู่ โอ้ ทิ้งเป็นใบนี้เลยเหรอ
スキル発動。パワープラス。パワープラス。
ตีเข้าแล้ว
コール。スキル発動。
ถ้าเขาได้ over มาน่าจะจบไม่สวยแล้วนะตานี้
コール。スキル発動。
เคาน์เตอร์บาร์ หา เดียน ไปโอ้
Vanguard にアタック。スキル発動。パワープラス。
เจ็ครับ โซบาร์หนึ่งฮะ โซบาเป็นนี่เลยฟึบหลังจากนั้นเราสเกล
スキル発動。
การ์ดด้วย Elemental Hero แล้วก็38,000ก็น่าจะอยู่ 2ใบสิ
ガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。
แต่เธอหน้าเราก็จะแปะเบสเข้าไปอีกหนึ่งนะฮะ
スキル発動。スキル発動。スペリオルコールパワープラス。Vanguard にアタック。
โอ้นี่วัด ได้ Triple Drive งั้นผมกาดเป็น
スキル発動。パワープラス。
20,000หรอ ปล่อยแล้วกัน
ノーガード。
ドライブチェック。よし、フロントトリガー。パワープラス。
คีย์ป่ะเนี่ย
ドライブチェック。
โอเค
ダメージチェック。
โอ้โบบาไม้ ไอ้บ้าเอ้ย
Vanguard にアタック。
ว้าว โอ้ สองอันนี้30,000กาดข้างนั้นได้นะก็ไม่กาด
ノーガード。ダメージチェック。フロントトリガー。パワープラス。
ฟอนฮะ จังหวะแบบนี้ดีเหลือเกิน ก็ต้องการ์ด2ใบอยู่ดีแต่มันก็จะไม่เปลืองหน่อย
อืม
การ์ด ด้วย2ใบนี้ ปิ้ง เอาละ ชิวเพิ่มครับ
ガード。
เถิดหน้ามึงโดนแน่
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。
ได้ฟอนต์ฮะ Persona ไร อ่ะควันเข้าปาก เอาละเอจิตทำงาน
セットオーダー。
สเกล ได้แล้ว Critical ฮัลโหลครับ ฮัลโหล เฮ้ย บ้า เน็ตกูเหรอ เฮ้ย ไม่เขาคิดอยู่ โถ่เอ้ย งั้นระหว่างเขาคิดเราก็จะมาดูกันนะครับว่า มีตัวอะไรเล่นได้บ้าง เฮ้ย คิดนานไปปะเนี่ย เฮ้ย ถ้าเขาปล่อยเหลือศูนย์นี่คือ เขาหมดสิทธิ์การ์ดเลยนะ โอเค
スキル発動。
เหลือตั้ง9วิ เถอะครับ เราสเกลเป็นไปนี่ เอา1ใบขึ้นมือ เอาขึ้นมือ อันนี้ ปึ๊บ หลังจากนั้นสเกล
スキル発動。
โซชาร์จครับ PG PG เราใช้เทคนิคก่อน เอาทิ้งเป็นเออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
スキル発動。
นี่ หลังจากนั้นเราคอเป็น นี่ ขอดูอีกที โอเค แบบนี้
スペリオルコール。
เทคแล้วกันเราจะเก็บการ์ดการ์ดไว้
スキル発動。
โชว์
スペリオルコール。
สเกลการ์ด1ใบนะครับ ใน drop zone ไม่ใช้ได้ไหม
スキル発動。
ไอ้เหี้ยโซชาร์จจะหมดแล้วมั้ยเนี่ย อือหือ สวยจริงๆเลย
コール。
เคาน์เตอร์บาร์ครับรีไทร์แถวหน้า
スキル発動。
เพลงเพลง แต่ผมขอเช็คนี่ก่อนนะ คือ 30,000 ใช่ไหม อันนี้น่าจะ เราสลับแถวนี้ โอเค ไปเลย โจมตี
Vanguard にアタック。
เลยครับ
ノーガード。ダメージチェック。
โทษที เอจิส เลฟิส
Vanguard にアタック。
ไม่ต้องบูนะฮะ เราจะสลับที่กัน เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
スキル発動。パワープラス。
ติง
クリティカルプラス。
スキル発動。
เพอร์เฟกต์การ์ด โอ้ย บ้า ไอ้เด็กมันจะเอา
完全ガード。
ドライブチェック。
ฟอร์เช็ค ยังหรอก
ドライブチェック。
เซคันด์ เช็ค
クリティカルトリガー。
ได้แล้ว Critical Trigger ส่งพลังให้ข้างนี้ครับ
クリティカルプラス。
แล้วสลับตำแหน่งกันนะ
パワープラス。
<laughs> เทคครับ โซบลัสหนึ่ง โซเยอะ
スキル発動。
นี่ โอ้โห เล่นแค่นี้ก็คุ้มแล้ว
Vanguard にアタック。
ยังหรอก ไปเลย
Vanguard にアタック。
ノーガード。ダメージチェック。よし、クリティカルトリガー。クリティカル
โอเค <coughs> ถึงช่วงเวลานับ trigger หนึ่งสองสาม
ターンエンド。
สี
私のターン、
่
ドロー。
ห้า trigger ก็ออกมาห้านะ ฉันมีการ scout อยู่นะปึ๊บปึ๊บ
スキル発動。
หา DN เหรอ โอ้เชี่ยตีฮิต
コール。
โกโจ
Vanguard にアタック。
36,000เราใช้สเกลเลยนะ
スキル発動。パワープラス。
Hero Hero โซบลัสหนึ่งครับ
スキル発動。
เลดสเกลเฮ้ยเลดเบด คอการ์ดที่สเกล ปิ้ง หลังจากนั้น ขอให้หมด
スキル発動。
โอ้ยผมไม่หมดเลยอืม
เท่าไหร่ละ
อืม
48,000น่าจะดีนะ เราสลับที่กับ ใบนี้ เอ๊ะ นี่แหละ
ガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。よし、クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
เท่าไหร่ 46,000
パワープラス。
เกือบไป โอ้โหคุณนึกว่าเจอกับไอ้ วากาดาเกตอะไรสักอย่างอะ
スキル発動。スキル発動しちゃおう。
ไม่นะ
スペリオルコールパワープラス。ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
38,000 โอเค ถ้าได้คีย์น่าจะแพ้นะ ก็ออกการ์ด การเลื่อมๆ38,000 48,000
ガード。
ドライブチェック。
โอเค
ドライブチェック。
Vanguard にアタック。
38,000อันนี้33,000เรา no guard
ノ ーガード。
นกการ์ด
ダメージチェック。
สวยแล้วกู
スキル発動。
เฮ้ยเฮียลืมไป retire เฮ้ยแต่กูก็มีพวกพ้องอยู่ พวกพ้องอยู่นี่ มันดูการ์ดที่เรา scout ได้ป่าวะ โอเค
Vanguard にアタック。
การ์ด มือเขาหนามากอะ
ガード。
เอาละต้องประกาศ final turn แล้วล่ะ
俺のターン、ドロー。
อือ
ファイナルターン。
เขียวโซดาอะไรโอ้ใช้เทคครับฟึบ
スキル発動。
ทิ้งการ์ดเบสไปคอเป็นการ์ดใบนี้โข
スペリオルコール。コール。
เอาหมดมือ
ชิ้นเดียว
ไปเลย
นะ
ครับอะไรวะ
Vanguard にアタック。
โอ้ยขอบคุณครับ
เป็นน้ำแข็งหมดเลยเอามาทอด
ได้ได้ได้อุ้ยแค่นี้ก็นี่แล้วเยอะแล้ว
ร้อนๆเนี่ย
ขอสองใบ
มันเป็นน้ำแข็ง
カード。
ยังหรอกไม่บูนะครับ ตี Vanguard
ヴァンガードにアタック。
skill คาร์บัส
スキル発動。パワープラス。クリティカルプラス。
แสดงว่ามี BG 2
カード。
ドライブチェック。
มีอีกสองบิดออเดอร์หนึ่ง
ドライブチェック。ドロートリガー。
โอ้เฮียการ์ดกู35,000นี่45,000
パワープラス。
อะไรเนี้ยไม่ให้กินหรอกนะพอทำมาให้อย่างครับเตะครับโซบลัสหนึ่งปึ๊บเอาเลดเลดเลด
スキル発動。
อ่าฮะ 45,000 โจมตีก่อน
ガードにアタック。
ノーガード。
โอเค
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
อื้อหือ โคตรเทพเลย deck Hero
プラスパワープラス。
อย่างชอบเลยอะ
楽しいファイトだったよ。
โอเคฮะ
よし。どのファイトにするんだ？
ก็เดี๋ยวนี้ฮะ29 นาทีโอเค ก็ขอปิด การ อัดคลิปไปเท่านี้นะฮะ ก็ ใครที่ดูถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เฮ้ย ห้ามปีน ไม่ได้เนี้ยไม่ได้ไม่ได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้ว